อ้าปากหานมน่ะนะบ่ได้ว่ามันบ่หิวนม
น่ารัก อุ๊ย น่ารักกุ้งกิ้ง น่ารัก อย่าน้องเฟน น้องเฟนน่ารัก น่ารักไหมเนี่ย น่ารัก เฟนจ๋า ป้า น้องเฟน กี่วันนะป้า
4 วัน
4 วัน
ได้วัน 9 10 11
3 วันหรือเปล่าอุ๊ย
3 วันนี้
น่ารักอ่ะ
โอ้ มองหน้าป้าเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ห้อง เท่าไหร่วะ ห้อง ชั้น8ห้อง882โอ้
ร้อนแล้วเธอ
ถ่ายตอนร้องร้องไห้ เอ๊ะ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 อย่ามุดเข้าไปทำไม เอ๊ะ เอ๊ะ น่ารักอ่ะน้องเฟนจ้า เนี่ยเอาคลิปน้องเฟนไปลง YouTube น่ารักน่ารัก น้องเฟนจ้า อย่าอุ๊ยจะบังกล้องเยอะ จุยจุยจุย เดี๋ยวปุ๊บ วิววิววิว อ้าปากอย่าอ้าปากอย่าอมนิวออกมา จู้อย่านิวนิวนิว
เชิญครับ มีใครเข้าวะ
จบจบ น่ารักจังเลย
ปล่อยน้องนอนปล่อยน้องนอน
ไปน้องนอนนะ
โอ้ย นั่นคือโจทย์ถังขยะเพื่อนรักใครก็ไม่รู้โอ้ยดิน
ครับ เล่นกับน้องข้างซ้ายกับ ป้าขอเล่นกับน้องก่อน น้องเฟนจ้า น้องเฟนน่ารัก อีอุ้ยอุ้ยน่ารักอ่ะ น้องเฟน
อยู่
มองด้วย
อะไรนะ
มองน้องมองป๊าน่ารักดี
นะ วันนี้ตากำไม่มาไม่
ฟิวซื้ออะไรเนี่ย Kinder Joy for Box Boy อะไรซื้ออะไร
ครับครับครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่เร็ว